สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกันธิตาพุทธยา นักศึกษาสาขาวิชาสังคมศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ วันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักกับสุริยุปราคาค่ะ สุริยุปราคานะคะ หรือสุริยคราสเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เกิดจากการที่ดวงจันทร์โคจรผ่านระหว่างดวงอาทิตย์และโลกค่ะ ในเวลากลางวันทำให้เรามองเห็นดวงอาทิตย์ค่อยๆว้าแหว่งไป จนกระทั่งดวงจันทร์บดบังดวงอาทิตย์ไว้ทั้งหมด เวลานั้นแม้เป็นกลางวัน แต่โลกก็จะมืดลงไปชั่วขณะ และเมื่อดวงจันทร์ผ่านพ้นไป ดวงอาทิตย์ก็จะกลับมาสว่างอีกครั้ง ดังนั้นการเกิดสุริยุปราคาจึงเป็นปรากฏการณ์ที่ต้องประกอบไปด้วยดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และโลก เรียงตัวอยู่ในระนาบเดียวกันตามลำดับ ซึ่งแตกต่างจากจันทรุปราคาที่เป็นปรากฏการณ์ที่ดวงอาทิตย์ โลก และดวงจันทร์เรียงตัวอยู่ในระนาบเดียวกันตามลำดับค่ะ ช่วงการเกิดสุริยุปราคานะคะ เนื่องจากดวงจันทร์และโลกไม่ได้โคจรอยู่ในระนาบเดียวกัน แต่โคจรอยู่ในระนาบที่แตกต่างกันประมาณ 5 องศา ดังนั้นการเกิดสุริยุปราคาจึงเกิดจากการเรียงตัวของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และโลกในระนาบเดียวกัน จึงไม่ได้เกิด หรือให้เห็นได้บ่อยครั้งนัก อาจเกิดขึ้น 2 ครั้งต่อปีหรือมากที่สุดไม่เกิน 5 ครั้ง โดยปกติแล้วสุริยุปราคาจะเกิดขึ้นเฉพาะในวันแรม 15 ค่ำและเกิดในช่วงใกล้เคียงกับจันทรุปราคา ที่จะเกิดขึ้นในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำในการเกิดสุริยุปราคาแต่ละครั้งนะคะ มีระยะเวลาที่ไม่แน่นอนขึ้นกับปัจจัยหลายประการ เช่น ระยะห่างของโลก ถึงดวงอาทิตย์ ในช่วงที่เกิดความเร็วในการโคจรของดวงอาทิตย์ หากดวงจันทร์อยู่ใกล้โลกจะมีการเคลื่อนที่เร็วขึ้น นอกจากนี้ยังขึ้นกับพื้นที่ที่มองเห็นการเกิดสุริยุปราคาด้วยค่ะ เงาของดวงจันทร์นะคะ เมื่อดวงจันทร์โคจรมาบดบังดวงอาทิตย์ทั้งหมดไว้ จะทำให้เกิดเงาสองชนิด คือเงามืดและเงามัวค่ะ เงามืดเป็นเงาส่วนที่มืดที่สุด ซึ่งเกิดขึ้นในบริเวณที่อยู่ตรงกับดวงจันทร์ เงามัวเป็นเงาส่วนที่ยังมีแสงสลัว โดยเงามัวนี้จะอยู่รอบๆเงามืดอีกทีค่ะ ประเภทของสุริยุปราคานะคะ ไม่ใช่ทุกครั้งของการเกิดสุริยุปราคาที่ดวงจันทร์จะเข้าบดบังดวงอาทิตย์ไว้ทั้งหมด เพราะในบางครั้งของการเกิดสุริยุปราคา ดวงจันทร์ก็จะเข้าบดบังดวงอาทิตย์เพียงบางส่วนเท่านั้น เนื่องจากระนาบของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และโลกไม่ได้ซ้อนกันพอดี ดังนั้นจึงแบ่งสุริยุปราคาออกได้เป็น 3 ประเภทค่ะ 1. สุริยุปราคาเต็มดวงนะคะ เกิดขึ้นเมื่อดวงจันทร์โคจรมาอยู่ระหว่างดวงอาทิตย์และโลกในระนาบเดียวกันค่ะ และบดบังดวงอาทิตย์ไว้ทั้งหมดทำให้เกิดเงามืดและบริเวณที่เกิดเงามืดจะคล้ายกับเวลากลางคืน โดยในการเกิดแต่ละครั้งมีเพียงบางพื้นที่เท่านั้นที่จะเห็น สุริยุปราคาเต็มดวงได้ค่ะ 2. สุริยุปราคาวงแหวนนะคะ เกิดขึ้นในลักษณะคล้ายกับสุริยุปราคาเต็มดวงค่ะ แต่เนื่องจากเรามองเห็นดวงจันทร์ในขณะที่มีขนาดเล็กกว่าดวงอาทิตย์ จึงยังเห็นขอบของดวงอาทิตย์ให้เห็นเป็นแสงสว่างได้ค่ะ 3. สุริยุปราคาบางส่วนนะคะ เกิดขึ้นเมื่อดวงจันทร์โคจรมาอยู่ระหว่างดวงอาทิตย์และโลกค่ะ แต่ไม่ได้อยู่ในระนาบเดียวกันโดยสมบูรณ์ ดวงจันทร์จึงบดบังดวงอาทิตย์เพียงบางส่วนเท่านั้น เราจึงเห็นดวงอาทิตย์ในลักษณะเป็นเสี้ยวค่ะ ในขณะที่เกิดสุริยุปราคาเต็มดวงนะคะ ดวงจันทร์จะบดบังดวงอาทิตย์ ทั้งดวง แล้วเราก็จะมองเห็นแสงบางๆ การกระจายออกมาจากกรอบๆดวงอาทิตย์ที่เรียกว่าโคโรนาค่ะ ซึ่งเป็นส่วนนอกสุดของชั้นบรรยากาศของดวงอาทิตย์ค่ะ นอกจากนี้เรายังสามารถสังเกตสุริยุปราคาโดยการมองผ่านอุปกรณ์กรองแสงต่างๆ เพราะดวงตาของเราไม่สามารถมองดวงอาทิตย์ตรงๆได้ โดยปราศจากเครื่องป้องกันสายตา เนื่องจากรังสี UV จากดวงอาทิตย์สามารถทำลายเรตินาในดวงตาของเราได้ ซึ่งอาจถึงขั้นตาบอดได้ แต่เราสามารถมองดวงอาทิตย์ได้โดยตรงในขณะที่เกิดสุริยุปราคาเต็มดวงเท่านั้น และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอค่ะ ขอขอบคุณค่ะ